สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าแต๋นอาการหนักโดนแฉซ้ำทำกับพ่อแม่ได้ลงคอ กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ตกเป็นข่าวโด่งดังทำให้เกิดกระแสพลิกผันและได้รับโอกาสทางด้านงานบันเทิงและโชว์ตัวตามสถานที่ต่างๆตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นกระทั่งนายนรินทร์ลาโพหรือน้าแต่ได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวชี้แจงว่าทำไมตาชาญและยายสมควรไม่ไปร่วมงานทำบุญบ้านของลุงพลและป้าแต๋นเนื่องจากว่าไม่ได้รับคำเชิญตามที่เป็นกระแสวิจารณ์นั้นป้าแต๋นยอมรับไม่ได้ไปชวนพ่อแม่มาร่วมงานบุญเพราะได้ปรึกษาลุงพลแล้วเกรงว่าหากเชิญมาร่วมงานภายหลังตาชาญกลับบ้านไปแล้วลูกๆคนอื่นๆจะมองตาชาญและยายสมควรไม่ดีแต่ก็ทราบข้อมูลมาว่าตาชาญก็อยากมาร่วมงานดังกล่าวเหมือนกันเพราะตาชาญยังรู้สึกดีกับตนเสมอทั้งนี้ตนก็เป็นห่วงความรู้สึกพ่อแม่และเชื่อว่าพ่อแม่ก็เป็นห่วงตนเหมือนกันเพียงแต่พ่อแม่ต้องวางตัวเป็นกลางจึงไม่ได้แสดงตัวชัดเจนและเลือกที่จะไม่มางานทำบุญบ้านดังนั้นตนมองว่าหากพ่อแม่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยกลูกๆไม่ขัดแย้งกันอีกก็อยู่ตรงนั้นจะดีที่สุดแล้วสิ่งที่ป้าได้ทำในวันนี้คืออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆยังให้เงินส่งเงินให้โดยตรงให้พ่อผ่านย่าอาชิและยังดูแลครอบครัวตลอดโดยเท่าที่จำได้จะมีเงินค่าปุ๋ย 12,000 บาทและล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 24 พฤศจิกายน 63 ตนฝากให้ย่าอาชินำเงินไปให้ประมาณ 2,000 บาทก่อนจะไปจังหวัดชัยภูมิซึ่งหลังๆมานี้ตนไม่ค่อยเอาไปให้เองเพราะลำบากใจที่จะเข้าไปตนจึงมักจะฝากย่าอาชิเข้าไปให้มากกว่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ